มืดค่ำแล้ว เลิกงานได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาโฟล์คลิฟต์ลงครับ โอ้ย เดี๋ยวก็สิเอาขึ้น เดี๋ยวก็สิเอาลงอยู่ เดี๋ยวเอาลงบ่ เดี๋ยวเอาลง เดี๋ยวจักมันยังมันดู นั่น ขึ้นนิดนึง อ่ะ ขึ้นนิดนึง จัดให้ จัดให้ เอา ฝากถ่ายเลย
โอเค เดี๋ยวป้อมศูนย์แล้วครับ กลับบ้านก็ไม่ได้กลับ
เห็นงาโฟล์คลิฟต์ไหมเนี่ย งาโฟล์คลิฟต์
เห็น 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 ขึ้นมาแล้ว ขางาขึ้นมาแล้ว ดีใจไหม งากลับมาแล้ว <laughs> กลับบ้านแล้ว ได้กลับบ้านแล้ว
เว้ายากครับพี่น้อง เว้ากับคนจีนเว้ายากยากอีหลี เป็นไปได้บ่อยากรับดอกงานจีนนั่น แต่ว่ามันเลือกบ่ได้ครับ ทุกมื้อนี้งานมันหายากครับ ลูกก็กำลังใหญ่ เมียก็ใหญ่แล้วล่ะ เมียก็ได้
วันยัง วันยัง
เว้าพื้นงานคนจีนนี่เฮ็ดครับ เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นพุ้นแหละ ลงไปเยี่ยวนี่ก็ยังโทรนำน่ะ เอ้า โอ้ย โทรนำเลย พี่ไปไหน ว่าซั่น โอ้ย ก็ให้ไปเยี่ยวแน่ลูกพี่ ว่าซี่เนาะ
เว้ายาก คนเว้ายาก
โอ้ย ว่า อันมื้อเช้านี่ เฮามานอนอยู่รถอัน 7 โมง เกือบ 8 โมงแล้ว มาถึงรถ เพิ่นมาเอิ้นใช้รถตอนประมาณ 8 โมงครึ่ง ก็ไปตั้งรถตั้งหยังแล้วเกือบ 9 โมง
สรุปเพิ่นว่าออกเข้างานจักโมง
เสียเฮาทดเวลาให้ว่าซั่นว่า เอ้า ทดเวลาอีหยังกันดอก พี่เริ่มงาน 9 โมงว่าซั่น เป็นบ้าบ่ดอก
โอ้ รัดคักเว้ย
รัดคัก
รัด รัด
รัดก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่เทิงๆ พุ่นละ เดี๋ยวลงมาแล้ว
กี่ตันเนาะ
ตอนนี้ 7 ตันอยู่ มันก็ประมาณ 11 ตันน่ะ 11 ตัน 5
นะ งานหมูหมู งานหมูหมู
จักหมูแนวไหนเนาะ บ่เป็นหมูดอกแนวนี้ ถ้ากินหมูก็แบบว่า เอ้ย พี่ยังนี่ นี่ นี่ พี่นอนรอเลย นี่เด้อ แม่นบ่ล่ะ อันนี้ยัง ก็แล้วก็อู้
ปวดหัว
ปวดหัว กินเหล้าดีกว่า
แลงนี่จักโบก
หนักนี่นี่ หนักเติบนี่นี่
คันนี้เมื่อเช้าเอาเข้าใช่ไหม
ฮะ
เมื่อเช้านั้นคือเอาขึ้นเหรอ
เออ พี่เอาขึ้นเมื่อเช้า
ได้ จะลงยัง อ้าว ลง กำลังลงแล้ว
ไปดูหน้าจอเลย
ใส่เนาะ โอ้ เรียบร้อย 11 ตัน
ร้องออกออกเลย ของมันสูงเลย
ของอยู่สูงครับ มีอะไรจะฝากถึงคนสั่งงานไหมครับ
เว้าง่ายๆ ครับ เฮ็ดงานน่ะเว้าง่ายๆ เว้าให้มันรู้เรื่องครับ
ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
ใส่เตาก่อน อะไรนะ เตาปี เตาปี แปลว่าอะไร ลงมา เตาปี เตาปี
เตาปี เอ๊ะ บอกลงนี่เขาบอกกันคนละแบบนะ ที่ผมไปทำงานเขาบอกว่า ลู่ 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 เขาบอกลู่ ลู่ ไม่รู้อะไร ตอนแรกก็งง นอนอีก นอนอีก นอนอีก
เรียบร้อยครับผม เสร็จสรรพ กลับบ้านได้ บ๊ายบาย